อ้าวเรามาตามต่อกันที่เรื่องราวของ Aquaman ดีกว่า มีคนพูดถึง Aquaman แล้วก็พูดถึงเรื่องราวของตัวละครมีราหรือว่าคุณแอมเบอร์เฮิร์ดเยอะเหลือเกินครับ ดังนั้นเราจะมาพูดถึงแอมเบอร์เฮิร์ดกันหน่อย แอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยจริงๆแล้วมีปัญหากับหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องอีกไอ้ปัญหาของเธอกับจอห์นนี่เดปนั่นน่ะที่ฟ้องกันแล้วก็แบบยังไงมันจะจบแบบไหนอะไรแบบเนี้ย แต่ปัญหาของแอมเบอร์เฮิร์ดมันดูแบบน่าปวดหัวกับจอห์นนี่เดปเพราะว่า จอห์นนี่เดปเนี่ยหนังที่มันคาบเกี่ยวกับกรณีที่เขากำลังเป็นคดีความเนี่ยมันคือ Fantastic Four นะ Fantastic Four Secret of Dumbledore ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันคาบเกี่ยวในจังหวะที่ยังไม่มีการพิจารณาคดี มันยังพัวพันพันอยู่ ทางสตูดิโอก็เลยรู้สึกว่าพัวพันแบบนี้เราเอาจอห์นนี่เดปออกไปพักก่อนดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเอาแมดแมคคินเซอร์มาแทนนะครับ ซึ่งก็อันนั้นก็จบไป แต่คนดูก็ไม่จบนะ เพราะว่า เมื่อ Warner Brothers เปลี่ยนจอห์นนี่เดปออกจากหนังไป แต่กับ Amber Heard เนี่ยในจังหวะที่เธอต้องมาเล่น Aquaman เนี่ยเอ้ย Warner ไม่เปลี่ยนเว้ย แล้วก็เธอก็มาเยาะเย้ยอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ ว่าฉันมาถ่าย Aquaman อะไรแบบเนี้ย จนกระทั่งก็ถ่ายกันไปเป็นปกติครับ สัมภาษณ์อะไรทุกคนก็บอกว่าเจมส์วานอะไรก็บอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดก็มีปกติเลย มันก็จะไม่เปลี่ยนไม่ recast ไม่อะไรด้วย ก็ใช้แอมเบอร์เฮิร์ดเล่นเป็นมิราเหมือนเดิม จนกระทั่งสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย <coughs> พอถึงเวลาที่ ศาลพิจารณาจริงๆนะครับไอ้ที่เราได้ดูถ่ายทอดสดกันนั่นน่ะ ปัญหาใหญ่เลยครับ แอมเบอร์เฮิร์ดดูไม่ดีมากๆครับ หลังจากมีการ พิจารณาคดี แล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆ ก็ออกมาจากคดีความมันก็ออกมาจากปากแบบพยานหลายๆคนนะครับแอมเบอร์เฮิร์ดภาพลักษณ์ก็ตกต่ำลงเรื่อยๆครับระหว่างทางของการพิจารณาคดีนั้น Warner Brothers ก็เลยต้องคิดหนักครับว่าเราจะเอายังไงกับแอมเบอร์เฮิร์ดดีวะ เอาออกก็คงไม่ไหวแล้วล่ะ ถ้าเอาออกไม่ได้ ตัดเธอออกไปมันก็มีกระแสมากมายครับ ซึ่งณช่วงเวลานั้นก็มีการพูดถึงครับ ว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ย จะโดนลดบทบาท แต่ในช่วงเวลาที่มีข่าวลือว่าแอมเบอร์เฮิร์ดจะโดนลดบทบาทจากภาพยนตร์อควาแมนภาคที่ 2 นะครับ เจมส์วานผู้กำกับเองก็ออกมาพูดให้สัมภาษณ์ครับว่าไม่ได้ลดไม่ได้ลด ก็ ไม่ได้ปรับหนังอะไรเลย หนังยังคงมีธีมเหมือนเดิม คือเราจะพูดถึงภาวะโลกร้อนเนาะ climate change หนังยังคงมีธีมแบบนั้นอยู่ครับ แต่ ไอ้ที่บอกว่าข่าวแอมเบอร์เฮิร์ดมาทำให้ต้องแก้บทกันอีลุงตุงนางเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี แล้วหนังก็ฉายออกมาอย่างที่เราเห็นครับ ในมุมหนึ่งคนก็มองว่ามีร่าน้อยกว่าที่รู้สึกแบบรู้สึกตัวละครตัวนี้โดนตัดผมก็รู้สึกครับผมรู้สึกดูแล้วมันดูตัดแหว่งแหว่งยังไงชอบกลในขณะที่บางคนที่เกลียดแอมเบอร์เฮิร์ดนะครับก็รู้สึกว่า นี่ยังเยอะอยู่นะเนี่ยเยอะไปคือ airtime แอมเบอร์เฮิร์ดใน Aquaman 2 มีประมาณ20 นาทีนะครับ ซึ่ง ผมว่าสำหรับบทอะ กับสิ่งที่ปรากฏในเรื่องอะเหมือนเธอโดน พยายามที่จะลดนะครับ มันไม่ดูไม่เป็นธรรมชาติครับบางฉากบางตอนมันเหมือนเธอหายไปไหนก็ไม่รู้แบบเนี้ย จนกระทั่งณวันนี้ความจริงไขกระจ่างแล้วครับเมื่อคุณพี่ดอล์ฟ ลุนเกรนครับเจ้าของบทป้าป๋าคนเก่งดอล์ฟ ลุนเกรนออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายซ่อม แกเอามาบ่นครับ comicbook.com ไปสัมภาษณ์ครับ แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยหนังไอ้ Aquaman The Lost Kingdom มานะไอ้ที่ผมอ่านในสคริปต์เนี่ยกับไอ้สิ่งที่ทุกคนได้ดูในโรงเนี่ยไม่เหมือนกันเลยมันเปลี่ยนไปจากสคริปต์ draft แรกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วดอล์ฟ ลุนเกรนก็เล่าว่าผมเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นการตัดสินใจของบริษัทที่พยายามจะจำกัดบทของแอมเบอร์เฮิร์ดแล้วผมเนี่ยที่ต้องแสดงเป็นพ่อเนี่ย ก็เลยต้องโดนไปด้วยเพราะว่าบทบาทของผมเนี่ยมันอยู่คาบเกี่ยวกับบทแอมเบอร์เฮิร์ดตลอดเวลาดอล์ฟ ลุนเกรนบอกว่าผมแค่รู้สึกผิดหวังแทนคนดูนะครับเพราะผมคิดว่าบทดั้งเดิมเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็หนังฉบับแรกเนี่ยผมได้ดูนิดหน่อยนะมันดีกว่านี้เยอะเลยผมเลยไม่เห็นว่าทำไมจะต้องมีการถ่ายซ่อมแล้วก็ปรับปรุงเรื่องราวซึ่งมันชัดเจนครับว่าไอ้ที่ออกมาเนี่ยมันผิดหวังคนดูแล้วก็มันผิดหวังที่ผมด้วยดอล์ฟ ลุนเกรนพูดแบบนี้แสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนจริงครับและการปรับเปลี่ยนที่ว่าทำให้เรื่องราวที่เราดูอยู่มีปัญหาจริงๆนะครับและนั่นคือเรื่องราวของบทแอมเบอร์เฮิร์ดที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom นะครับ มี ประเด็นที่น่าสนใจอีกนิดหน่อยครับเกี่ยวกับจักรวาล DC นะครับ รายได้ย้ำรายได้นิดนึงแล้วกันมีคนเขาว่ากันว่า Aquaman จะเจ๊ง Aquaman ไม่เจ๊งแล้วนะครับ รายได้รวมๆเนี่ยน่าจะเกือบเสมอทุนละ ก็ไม่ได้กำไรเลยมากมายนะครับแต่เริ่มจะกลับมาเสมอทุนละมันค่อยๆมาครับมันค่อยๆมาดังนั้น พอเอาตัวรอดไปได้ไม่พังเหมือนไอ้ The Flash นะครับ Aquaman พอเอาตัวรอดไปได้นะครับอีกหนึ่งอัปเดตที่มาจากจักรวาล DC นะครับที่เป็นเรื่องน่าสนใจตอนนี้จักรวาล DC เนี่ยที่เรียกว่า DC Universe เนี่ย ไม่มีใครสนใจเรื่องของไอ้จักรวาลเก่าแล้วล่ะครับไอ้ Extended Universe เนี่ย เพราะว่า เขามองว่า มันเลิกแล้วนะครับ ไม่ว่า james gunn จะมองว่ามันจะมีการเอานู่นเอานี่มาเติมหรือว่า จะยังใช้ตัวเก่าอะไรก็ตามนะครับจะยังมีการใช้ตัวละครตัวเก่าอยู่บ้างหรือว่าอะไรที่มัน work ก็เก็บไว้อะไรแบบนั้นน่ะแกก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับแกก็ไม่ได้บอกแบบเต็มปากเต็มคำว่า reboot อันเก่าลืมมันไปเลยเพราะมันก็มีตัวละครเก่าปรากฏอยู่บ้างครับ แต่อย่างไรก็ตามโฟกัสตอนนี้ของทุกคนที่มีต่อจักรวาล DC ของ Warner Brothers นะครับ มันอยู่ที่ Superman Legacy 100% เลยครับ ความคืบหน้าล่าสุดของ Superman Legacy นะครับ มาจากบทสัมภาษณ์ของ Rachel Brosnahan นะครับ คนที่จะมารับบทเป็นลุยส์เลนคนล่าสุด เธอก็ไปพวกงานประกาศรางวัลนี่แหละครับ แล้วนักข่าวก็เลยถามเธอว่า ไอ้ Superman Legacy เนี่ยมันถึงไหนแล้ว เธอก็บอกว่ารอดูได้เลยอะไรพวกนี้นะครับ ตอบกลางๆไปแต่ว่าหนึ่งอันที่หลายคนตื่นเต้นก็คือเธอบอกว่าตอนนี้เดวิดคอนสเวตที่จะมารับบทเป็นคลาร์กเคนหรือว่าซูเปอร์แมนคนล่าสุดเนี่ย เข้าไป train ละ ไป train fighting training นะครับ เตรียมตัวรอเปิดกล้องถ่ายทำนะครับ ซึ่ง เราจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นของซูเปอร์แมนภาคนี้นะครับ จนกว่าหนังจะเริ่มต้นถ่ายทำแล้วก็ปล่อยตัวอย่างแรก ซึ่งอีกนานพอสมควรครับ james gunn บอกว่ายังไม่เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่ได้ให้ดูแล้วครับ รอก็แล้วกันว่าเราจะเห็นความคืบหน้าหรือว่ารายละเอียดของจักรวาล DC ที่อยู่ในมือ james gunn เป็นอย่างไรต่อไปนะครับ